สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง พ้อกับช่องอยู่เฮือนเลี้ยงไก่ของตาแว่นคือเก่า เลาะไปหางัว ยังบ่ทันเห็นพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ ยังบ่ทันเห็นงัวเลย ตาแว่นนั่งเซาเมื่อย ก็เลยนั่งอยู่ เลี้ยวไปคือเห็นงัว ว่าตาแว่นว่าสิลองไปเบิ่ง เห็นหมู่ของงัวตาแว่นที่ไปนำกันเนาะ ลองไปเบิ่งว่ามันสิอยู่กลุ่มนี้บ่ ไป หั่น ดีใจจนลืมกล้องพี่น้อง ตาแว่นเลี้ยวไปเห็นงัว คือเห็นลูกของแม่ตัวที่ได้ลูกเนาะ ควาย บัฟฟาโล กำลังแช่ขี้ตมขึ้นมา ฮ้อน ห้วย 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 มันสิไล่ชนเฮาบ่เนาะ มันคือเงื้องหัวไป มันว่ามาถ่ายกูเฮ็ดหยังเนาะ มันว่า เขาเป็นเขายาวๆ ซะ ไปลุ้นไปเบิ่งว่ามันพ้องัวแม่ที่ได้ลูกของตาแว่นบ่เนาะ แต่ว่างัวซุมนี้เป็นงัวที่ไปนำกัน ตาแว่นคือเหลียวเบิ่งคือเห็นลูกงัวแม่นั่นอยู่ งัวแม่เฒ่า ที่ว่ามันได้ลูกเลยเนาะ แม่นบ่ เออ แม่นนี่แหละ นี่ได้ลูกมันนี่ ลูกใหญ่มัน แต่ว่าบ่เห็นแม่มัน ที่มันได้ลูกใหม่ จักสิไปทางใดเนาะ แม่มันอยู่ไสเนาะ น้อง งัวแม่นี่ของตาแว่น แม่มันที่ได้ลูกแหละ ที่ตาแว่นหาอยู่เดี๋ยวนี้แหละ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางใดเนาะ เพราะว่างัวมันก็หลายโตเป็นไปเป็นกลุ่ม แต่ว่าซุมนี้ก็คือมาทางนี้เป็นลูกเพิ่นยังคือแยกมา นี่ แว่นดีใจหมด นึกว่าสิมาพ้ออยู่นี่ บ่แม่นเนาะ บ่เห็น ลุงดีใจหมด เห็นลูกมันแล้วนึกว่าสิพ้อแม่เพิ่นที่ได้ลูก จักสิพาลูกไปทางใด ไปต่อ เลาะไปเรื่อยๆ ฮ้อนแดด เหงื่อไหลไคลย้อยพี่น้องเอ้ย ย่างตูดฮ้อนหมดเลย แดดคือฮ้อนแท้วะ มื้อเช้านี่เลาะเบิ่งคือยังว่าบ่ค่อยฮ้อนปานใด บัดคือค่ำๆ มาคือสิฮ้อนคักๆ วะ ย่างทะลุป่าไป ไปทุ่งนานู่นอีก เลี้ยวไปคือเห็นงัวเนาะ ลองไปเบิ่งว่าเป็นงัวซุมของตาแว่นบ่ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือพี่น้อง ย่างไปย่างในแดดไปเนาะ ฮ้อนเด้ ไปเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่ เสียงหยัง จักเสียงหยังฮ้อง มีแต่เสียงจักจั่น จักจั่นเจียวจ้าวเลย ธรรมชาติกับธรรมชาติ ฮ้อนโพด <laughs> ใบไม้กำลังแบบโป่งออกมาใหม่ นี่ก็งัว จักแม่นงัวซุมใดบุนี่ ย่างไปทางใด ตาแว่นก็บ่ค่อยนั่นปานใด เรื่องป่าโคก ตาแว่นบ่ค่อยเลาะปานใด โอ้ย หาย่างเขาเตียว พี่น้องขอจบคลิปอันนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เว้าจนยังออกเลย <laughs> เดี๋ยวตาแว่นก็สิย่างไปเรื่อยๆ หางัวพี่น้อง พบพ้อตอนใด สบายดี บ๊ายบาย